ตาคุณกระทบรูปอันนี้ก็คือสิ่งนี้
พอเห็นผู้หญิงสวยปุ๊บ
ก็คือสิ่งนี้จะไปเห็นผู้หญิงสวยทำไมเราสวยมาเติมทำไมเรา
สวยก็แปลว่าปรุงไปแล้ว
เห็นผู้หญิงก็คือเห็นผู้หญิง
อ่า
เห็นผู้ชายคือผู้ชาย
แปลว่าสวยเนี่ยแปลว่ามันปรุงไปแล้วมันช้าไปแล้ว
นั่นแหละ มันไม่ใช่นะเพราะเห็นผู้หญิงสวย
อ่า
นั่นแหละสวย
อ่า
เห็นผู้หญิงก็คือผู้หญิงที่เป็นหนึ่งเดียว
พอเห็นปุ๊บเธอสวยบอกว่าสวย
อย่าไปเป็นสองเป็นหนึ่งเดียวตามความเป็นจริง นี่คือสิ่งที่ชัดเจน
ผมนึกเรื่องขับได้ครับเพราะนั้น
นะ
พอครับ
สมณะ
การเห็นตามความเป็นจริงก็คือ
บ้าน
นี่แหละ
วิชชาถูกไหม
ใช่
ถ้าพิจารณาตามปฏิจจสมุป
เอานี่มาใช้ก็ได้
ผมกำลังพูดเรื่องนี้อยู่
สัจจะ
หนึ่งหลากหลาย
มีหนึ่งเดียว
หลากหลายไม่ได้มี
สัจจะ
หลากหลาย
สองอย่างไม่มี
ครับ
จำนวน38
สัจจะไม่มีสองอย่างสัจจะมีหนึ่งเดียวเอาอันนี้มาใช้ก็ได้เพราะฉะนั้นคุณกระทบตามันก็มีสัจจะหนึ่งเดียวคุณได้ยินหูหูได้ยินเสียงคุณก็สัจจะหนึ่งเดียว
ครับ
ถ้าคุณเป็นสองปั๊บ มันก็จะเป็นต่างๆ
นานาเลยนะ
ก็จะแยกกันแย้งกัน มันมีสองนั่นแสดงคุณเองคุณ ไม่เป็นหนึ่งไม่เป็นสิ่งเดียวแล้วคุณไม่เป็นสัจจะแล้วคุณมี
นานา
แตกต่างไปแล้วนานาแล้วคุณอะไรไปแล้ว
ความต่างกันความต่างนะ
คุณก็ไม่จบสิ
ครับ
ทีนี้พอมีสองแล้วปั๊บเนี่ยนะอะไรในมหาจักรวาลนี้ทุกปรมาณูถ้ามีสองแล้วมันต่างกันทั้งนั้น
ครับ
นี้นะคะสำหรับ
ทีนี้ต่างกันต่างคนต่างยึดว่าของกูของกูก็
ครับ ทะเลาะกัน
เถียงกันฆ่ากันเท่านั้นเองนี่คือพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในจุลวิยูหสูตรทั้งหมดเลย
ใช่ โลกทั้งหมดมีอยู่แค่สองฝ่ายนี้แหละ
แค่สองทั้งนี้
ที่ยึดมั่น
เกิดเป็นสงครามเกิดเป็นความไม่สุข เป็นความทุกข์เป็นอะไรแต่มันอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง ถ้ารู้ความจริงตามความเป็นจริงสัจจะมีหนึ่งเดียว นะสัจจะ มากๆอย่างต่างกันไม่ได้มีเลย
อ่า
สัจจะต่างๆมากอย่างไม่ได้มีเลย เพราะงั้นเว้นแต่สัจจะที่แน่นอนด้วยสัญญาในโลก
ครับ
มันไม่มีอะไรเลยนอกจากหรือเว้นแต่ว่า ไอ้สิ่งที่เป็นจริงหนึ่งเดียวที่ว่าเนี่ยสัจจะมีหนึ่งเดียวสัจจะที่แน่นอนสัจจะที่ชัดๆเจนๆแท้ๆนี่คือ
ที่ระงับสังขาร
สัญญาของคุณกำหนดด้วยสัญญาคุณกำหนดรู้ทุกอย่างในโลก สัญญากำหนดอะไรเป็นอย่างนั้น
ครับ
คุณไปแตะอันนี้สัญญาคุณกำหนดอันนี้มันก็เป็นอันนั้นมันไม่มีสอง หนึ่งเดียว คุณกำหนด
แต่จริงๆแล้ว
ตาคุณไปกำหนดรู้ไอ้นี่คือโคม มันก็คือโคมหนึ่งเดียวมันไม่มีสองหรอกถ้าไม่มีสองก็โคมนี่ชอบเว้ยโคมนี่มันมา
ชอบ มันทำดี
มันไปเทียบกับอันอื่นแล้วไปเทียบ
สว่างดี
ครับ
กันอะไรว่า
โลหะดี
โคมอันนี้สวยกว่าอันเคยรู้มาสวยกว่าอันนู้นมา
ครับ
มัน มันไม่เอาอยู่ที่หนึ่งอันเดียว
มีอวิชชา ครับ
แต่เรารู้ได้ว่า
สัจจะมีหนึ่งเดียวสองไม่มี
มันมีประสิทธิภาพสว่างกว่าอะไรกว่าเรารู้ได้
ไม่เนี่ย ไม่มีสองเลยสองสองไม่มีสัจจะ สัจจะสัจจังอะไร
พาพา
สัจเจหะเอกะสัจจังหิ
เอกัง ณทุติยัมปิ
นัตถิ
ทุติยัมปี
นัต ทุติมัจจติ
ทุติยัมปี
นัตถิทุติมัจจติอะไรอย่างเงี้ย มันพระบาลีนะ
บาลี
คราวนี้
อาตมาก็พยายามจำบ้าง
คนสวยมีเรื่องเถียงนะครับท่าน
อ่า
ผมคิด ว่าคำพวกเราพิจารณาว่ามองความจริงตามความเป็นจริงใช่ไหมคนสวยเขาจะมาเถียงว่า ก็ฉันสวยอะทำไมไม่เห็นความจริงของฉันว่าฉันสวยล่ะ
สวยต่างโลก
คุณก็ไปติดไอ้อนุพยัญชนะ
ครับผม คือทำไมคุณมามองแล้วเป็นมองว่าหน่ายใครทำไมก็ฉันสวยอ่ะคุณต้องมองเห็นฉันสวยสิ
เหมือนนางอะไรนั่นน่ะ
เนี่ย
ในโบราณ
ท่านหนักแน่นพอพูดถึงตรงนี้ท่านก็หยิบอันนี้มาให้พิจารณาจากพระไตรปิฎกเล่ม17นะข้อ242รูปอุปมาดังระลอกคลื่นที่เกิดในแม่น้ำคงคา
อ๋อ ความ
พิจารณารูปโดยแยบคายแล้วย่อมเป็นของว่างเปล่า
ว่างเปล่า
เวทนาอุปมาดังฟองน้ำในเวลาที่ฝนตกหนักพิจารณาเวทนาโดยแยบคายแล้วย่อมเป็นของว่างเปล่า
ฝนตก ครับ
สัญญาอุปมาเหมือนดังพยับแดดในเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อน
ปลาย ท้ายแห่งร้อน
พิจารณาสัญญาโดยแยบคายแล้วย่อมเป็นของว่างเปล่า
ว่าง ว่างเปล่าตุดโช
สังขารอุปมาดังหยวกกล้วย
หยวก ไม่มีแก่น
ที่หาแก่นมิได้
ไม่มีแก่น
พิจารณาสังขารโดยแยบคายแล้วย่อมว่างเปล่า วิญญาณ อุปมาดังมายากล
อืม
ของนักเล่นกล พิจารณาแล้ววิญญาณพิจารณาวิญญาณโดยแยบคายแล้วย่อมเป็นของว่างเปล่า
หาแก่นแท้ไม่ได้
อันนี้ถึงความไม่เที่ยงใช่ไหมฮะพูดถึงความไม่เที่ยงไม่มี
อนัตตา
อนัตตา
ต่างๆความไม่มีตัวตน
อนัตตาของว่างเปล่าไม่มีตัวไม่มีอะไรหรอก
ตุดโฉ
จริงๆแล้วก็คือ ทุกอย่างนี่เป็นสิ่งที่เรารู้โดยสมมุติ
ครับ
ครับ
เพราะจิตใครเป็นปรมัตถ์ที่สมบูรณ์แบบแล้วจิตเป็นอรหันต์ สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ย
ก็เอาสัญญาไปกำหนดใช่ไหมครับอาจารย์
สัญญามันก็มีสัญญาเขา นี่แหละเคยบอกแล้วไงเว้นแต่สัจจะที่แน่นอน
ครับ สัญญา มีสัญญา
ด้วยสัญญาในโลกเพราะฉะนั้นในโลกนี้ถ้าเราสัญญาแล้วเราก็ซื่อสัตย์ต่อสัญญาสัญญาเราก็จะ
ครับ สัญญายะนิจานิ
กำหนดอะไรก็เป็นอันนั้นนั่นแหละแน่นอนมันไม่มีอื่นถ้ามันไม่แน่นอนมันก็คลิกกักคลิกกักก็ไปมันไม่เที่ยงมันไม่ตรงอยู่ที่หนึ่ง
ครับ มันมี 1.5
หนึ่งเท่านั้นมันไม่มีสัจจะมีหนึ่งเท่านี้เดียวไม่หนึ่งไม่มีสองเราไม่มี
หนึ่ง คราวนี้บางคน
นี่พยัญชนะมันครบแล้วนะของพระเจ้าท่านสั้นนิดเดียวนี่ครบหมดแล้ว